สวัสดีครับทุกคนมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ หนุ่มคนใต้หัวใจอีสานนะครับ อยู่ในดินแดนสวนศรีพรหมนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่นาเขื่อนนะครับ ตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยคือถนนขอบสันเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ด้านด้านขวานะครับ ด้านล่างจะเป็นพื้นที่ที่ต่ำนะครับ เป็นพื้นที่ที่น้ำท่วมถึงนะครับ แล้วก็ ทางเขื่อนเขาขุดเป็นสันเขื่อนขึ้นมานะครับ สูง กว้างประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตรนะครับ แล้วก็สูง สูงประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ เพื่อกั้นน้ำไม่ให้ท่วมนะครับ ซึ่งปกติถ้าเกิดน้ำเต็มเขื่อนตรงนี้ต้องต้องเพิ่ม ถุงทรายนะครับ ขึ้นอีกประมาณ สามสี่ ชั้นนะครับ ตรงแถบตรงแถบนี้นะครับ แต่ทีนี้ปีนี้น้ำยังไม่มานะครับ น้ำก็เลย ดูว่ายังทำนาได้อยู่แล้วก็แห้งนะครับ วันนี้ จะพามาดู ข้อมูลนะครับ ข้อมูลเชิงลึกนะครับว่า ทำไมนะครับ ต้นพยุงนะครับ ถึงปลูก ปลูกแล้ว แค่แก่นนะครับ หรือว่าปลูกแล้วมันโตดีนะครับ วันนี้ผม เจอเหตุผลแล้วนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้นี่เป็นจุดที่ผมไล่งัวนะครับ ไล่งัวแล้วก็ผ่านทุกวันนะครับ เป็นจุดของวัดบรมวาสนะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ช่วงตรงตรงส่วนนี้นะครับ ตรงส่วนนี้เนี่ยอของเดิมนะครับ ของเดิมจะเป็นสระน้ำนะครับ เดี๋ยวพาไปดู นะครับ ของเดิมจะเป็นสระน้ำวัด นะครับ แล้ว เนื่องจากว่ามีการ ขุดลอกหนอง อีแลนะครับ หนองอีแลจะอยู่ตรงตรงนู้นนะครับ ไปอีกประมาณ เกือบ ห้าหก กิโลนะครับ เป็นหนองน้ำนะครับ เป็นหนองน้ำธรรมชาติ แล้วก็ ทางการเขาก็มาขุดลอกเพื่อที่จะเป็นแก้มลิงนะครับ ทุกประมาณสัก สี่ห้า ปีรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับเมื่อก่อน เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นสระนะครับ เป็นสระของวัด นะครับ ซึ่งก็ลึกลึกพอสมควร นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ครับ ตรงนี้จะเป็นสระน้ำของวัดนะครับ แล้วทีนี้นะครับ อ่าก็ เอาขี้เลนของหนองอีแลนะครับ มาถมนะครับ ขุดขุดดินในในหนองนะครับ ขึ้นมาถมที่นะครับ ก็คือถมสระนี้ด้วยนะครับ ถมสระน้ำไปครึ่งหนึ่งนะครับเนี่ยครับ หายไปขาสระน้ำหายไปครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะเป็น พื้นที่ ที่เป็นเนินนะครับ เป็นเนิน ซึ่งตรงนี้นะครับก็ หลายหลายคันรถนะครับ หลายร้อยคันรถเลยนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย สระมันจะมาถึงตรงนี้ครับ ตรง ตรงต้น ต้นแคนะครับต้นแคซึ่งจะเป็นขอบสระเดิม นะครับเพราะนั้นจุดเนี้จะเป็นจุดดินเป็นดินเอ่อเขาเรียกอะไรนะก้อนหนองนะครับ ที่ผมเดินเดินอยู่นี่คือดินก้อนหนองทั้งหมดนะครับ นี่ครับ ถมมาถึงประมาณนี้นะครับ จากเดิมที่เป็น สระของวัดนะครับแล้วก็มาตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าถมตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ เมื่อปีที่แล้วก็มีชาวบ้านครับมีน้องๆในบ้านในหมู่บ้านแล้วก็มีพระเณรนะครับ ที่มาจำพรรษานะครับ เขา มาปลูกต้นไม้นะครับก็ปลูกต้นไม้ตามตามภาพที่เห็นนี่นะครับ ก็จะมีแคนานะครับ แคนามีต้น ต้นตะขบนะครับมีต้นกล้วยนะครับก็คือปลูกทุกอย่างที่มีครับ ปลูกทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่ง ในระยะเวลาหนึ่งปีนะครับถ้าเราดูที่ต้นตะขบนะครับต้นนี้นะครับ ระยะเวลาต้นตะขบหนึ่งปีนี่ก็ถือว่า โตเร็วมากนะครับถ้าเทียบกับต้นกล้วยครับต้นกล้วยก็อายุหนึ่งปีเหมือนกันนะครับ หนึ่งปี นะครับซึ่ง มันก็แตกหน่อแล้วก็ออกเครือแล้วนะครับซึ่ง เกือบเกือบจะปีนะครับไม่ไม่ถึงปีนะครับ ส่วนต้นแคนาก็เป็นปกตินะครับความสูงของมันปกติแต่มันก็สมบูรณ์มากๆนะครับนี่ครับต้นแคนา นะครับ ทีนี้ ผมจะมาให้ดูตัวนี้ครับ ต้นพยุงครับ ต้นพยุงเนี่ยผมเห็นตั้งแต่ตั้งแต่ต้นเลยนะครับเริ่มต้นเลยนะครับ สูงกว่าต้นกล้วยครับ สูงมากนะครับ เนี่ย พยุงแท้ๆเลยครับพยุงคักเกินเลยนะครับเนี่ยครับ ความ ความ ความโตของโคนนะครับของลำต้นนะครับ เนี่ยครับ ต้นพยุงชอบ ชอบดิน ดินหนองนะครับสรุปคือ ต้นพยุงชอบดินหนองแล้วก็ ดินร่วนปูนทรายนะครับ เนี่ยครับต้นพยุง สูงมากครับ สูงพอๆต้นกล้วยเลยนะครับ นี่คือต้นพยุงนะครับ นี่คือโคนต้นนะครับ นี่คือต้นพยุงที่ได้ดินดีนะครับ ดินดีแล้วก็เป็นดินหนองนะครับเป็นดินท้องท้องหนองครับเนี่ยสังเกตดูนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ เป็นจุดของดิน ดินลูกรังนะครับเป็นดินพุกดินหินพุกนะครับ เป็นดินหินสีส้มนะครับแล้วก็ มันจะมี slope เป็น slope ของถนนนะครับเป็น slope ของ ของเป็น slope ของถนนลงไปนะครับซึ่ง จุดที่ต้นพยุงนะครับไม่โตนะครับก็คือจุดที่จากขอบจากขอบถนนนะครับลาดลงมานะครับซึ่งพื้นทั้งหมดตรงนี้นะครับ ความสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับพื้นตรงนี้จะเป็นดินหินแข็งนะครับเป็นดินหินหินลูกรังนะครับมันก็เลยไม่โตนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับถัดจากถัดจากขอบตรงนี้ไปนะครับมันจะเป็นดิน ดินความสูงมากกว่าหนึ่งเมตรนะครับเป็นดินที่ถมใหม่นะครับเป็นดินที่ขุดลอกมาจากหนองนะครับ มันโตดีมากนะครับ นี่ครับต้นพยุงโตดีมาก นะครับ แล้วที่สำคัญคือใต้ดินนะครับ เนื่องจากว่าเราถมถมสระ ถมสระของวัดนะครับ ใต้ดินก็จะมีน้ำชุ่มฉ่ำ นะครับ ผลดีนะครับ เป็นผลดีกับต้นพยุงนะครับ มันก็เลยทำให้ต้นพยุงโตนะครับ สังเกตดูนะครับ ต้นนี้นะครับ ปลูกพร้อมกันครับ ต้นนั้นก็ปลูกพร้อมกัน แต่มันอยู่ที่ขอบสระขอบริมเขื่อนนะครับ ซึ่งเป็นดินแข็ง ครับ ถัดไปนะครับ อีกหนึ่งต้นนะครับ ต้นเนี่ยครับ ดูความสูงของมันนะครับ ดูความสูงของมันนะครับ มันได้ดินร่วนปนทรายแล้วเป็นดินก้นบ่อนะครับด้วยก้นหนองนะครับ นั้นก็เหมือนกันนะครับ คือเนี่ยครับห่างกัน ห่างกันประมาณสี่เมตรนะครับ ต้นนี้นะครับ ห่างกับต้นนี้สี่เมตร ความสูงคนละเรื่องเลยครับ ดูครับ ครับ นะครับ อันนี้ยังไม่ถึงใส่ไม่ถึงออกผมเลยนะครับ เนี่ยครับต้นนู้นก็เหมือนกันสูงพอๆเลยกับต้นนี้นะครับ แต่ต้นนี้สูงเยอะมากครับ สูงนะครับ ถัดไปก็สูงหมดเลยนะครับ สูงหมดเลยครับ นั่นหมายความว่าต้นพยุงนะครับ ต้องการดินดีนะครับ ต้องการดินร่วนปนทราย แล้วก็ดินที่มีอินทรีย์สารเยอะนะครับ เพราะว่าในดินในหนองเป็นดินที่มันมีหญ้าหนาม นะครับ เป็นดินที่มีหญ้าหนาม เหมือนเหมือนอย่างนี้ครับ ดินหนองก็คืออย่างอย่างนี้ครับ พาไปดู นะครับ มันเป็น มันเป็นดินธรรมดาเนี่ยนะครับ แต่อยู่ข้างหนองนะครับ แล้วก็มีต้น ไมยราบยักษ์ขึ้นนะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ ดินประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับหนองประมาณประมาณอย่างนี้ครับ ดินประมาณอย่างนี้ครับ ขุดขึ้นมานะครับ แล้วก็มาทิ้งไว้ที่วัดนะครับ โดยการถมขอบสระเพื่อทำพื้นที่ในการก่อสร้าง และทำลานวัดเพิ่มนะครับ เพราะว่าพื้นที่ของวัดนี้ไม่พอนะครับ มันเล็กนะครับ นะครับ เอาต้นพยุงมาปลูก นะครับ ก็ดูครับสิ่งที่ได้นะครับ ตรงที่ขอบเขื่อนนะครับ ไม่โตเลยนะครับเนี่ยครับ อย่างแถวนี้ครับ ต้นไม้ไม่โตเลยนะครับ ตัดไปอีกแถวหนึ่งเป็นเป็นแถวนอกนะครับ แถวนอกต้นไม้ไม่โตนะครับ แต่พอถัดไปแถวที่สองแถวที่สามต้นไม้โตหมดเลยนะครับ ก็เลยเอามาให้ดูนะครับ ว่าถ้าเกิดใครที่คิดจะปลูกต้นพยุงนะครับ ก็ต้องเลือก ดินนะครับ ที่ไม่ควรจะเป็นดินแข็งดินที่ ไม่มีความชุ่มชื้นนะครับ ต้นพยุงน่าจะชอบดินที่มีความชุ่มชื้นนะครับ เพราะผมเองผมก็คิดที่จะปลูกเหมือนกันนะครับ เพราะนั้นผมรู้แล้วนะครับว่า ถ้าจะให้ต้นพยุงโตเร็วนะครับ ต้องปลูกในดินร่วนปนทรายแล้วก็มีความชื้นนะครับ มันถึงจะโตดีนะครับ งานนี้ผมก็เลยได้ผลวิจัยโดยที่ไม่ต้องทดลองมากครับก็ดูของเขานะครับ ซึ่งก็ตรงนี้ผมเดินผ่านทุกวันนะครับ ผมก็ยังเอะใจอยู่นะครับ ว่าทำไมโตเร็ว ปลูกปลูกหลังผมอีกนะ ปลูกหลังต้นไม้ของผมเองครับ แต่ต้นของผมเนี่ยสูง สูงประมาณอย่างนี้เองครับ สองปีแล้วนะครับ สองปีแล้วสูงประมาณอย่างนี้ แต่ต้นมันโตมากเลย นะครับ ก็เลยเอามาให้ดูนะครับว่า ต้นพยุงต้องการดินแบบไหนนะครับ ดินดีมีใจไปกว่าครึ่งนะครับ อย่างที่ผมบอกครับ ถ้าดินดีปลูกอะไรก็งามนะครับ ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากนะครับ ดินดีน้ำดียังไงก็งามนะครับ ส่วนเรื่องอื่นเราสามารถจัดการได้นะครับ เทียบกับต้นแคดูครับ ตรงนี้ต้นแคนานะครับ ถ้าดินสมบูรณ์มันก็สูงประมาณนี้ครับ แต่ต้นพยุงเนี่ย <laughs> มันสูง มันสูงเท่ากับต้นแคเลยนะครับ เพราะฉะนั้น สรุปได้ว่าต้นพยุงต้นต้องการ น้ำ นะครับ ต้องการน้ำและอยู่ในที่ที่มีดินมีความชื้นสูงนะครับ มันก็จะโตดีนะครับ โอเคครับงั้นผมขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆผมก็ยังสรุปทฤษฎีของผมได้นะครับ ว่า ถ้าดินดีน้ำดีนะครับ ยังไงก็ต้นไม้งาม นะครับ ผมถึง เร่งปรับดินนะครับ ผมไม่รีบที่จะปลูกของเอาหารายได้นะครับ ผมเร่งปรับดินก่อนครับ ดินผมดีเมื่อไหร่เนี่ย ปลูกเมื่อไหร่ก็ได้เงินเมื่อนั้นแหละครับ แต่ถ้าดินไม่ดีปลูกเมื่อไหร่ก็ขาดทุนเมื่อนั้นนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ